ทุกคนวันนี้เดี๋ยววรรณพามาร้านมือสอง ที่อยู่ในเมืองนะคะ ชื่อร้าน Fretex เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรในร้านมือสองกันวันนี้นะคะ นี่นะคะ เก๋อะอันนี้อันนี้เอาไปทำเหมือนวางเป็นกระถางต้นไม้หน้าบ้านเก๋ๆไอเดียเก๋เราชอบ น่ารักเชียว สาวๆเราลุยแล้วค่ะ สาวๆเราลุยค่ะ อ่าเราดูคนคนรวยคนรวยคนรวยของเรานะคะ ซื้อของมือสองกันวนไปค่ะ มันมีของแต่งบ้านด้วยนะทุกคน มีมันมีของแต่งบ้าน มันมีของแต่งบ้านด้วยนะคะ
Kupił jedno takie szyby takie ładne. Metali wyślę kurwa z
ว้ายเราเจอคู่นี้ เราเจอคู่นี้ทุกคน สวยอะเนี่ย แต่ไม่ใช่ไซส์เรา เนี่ยค่ะ ของแต่งบ้าน นี่ค่ะโซนของแต่งบ้าน อืม แก้วสวย
ใส่เทียมอ่ะ
ไม่น่าจะใช่ อันนี้เราเจอตะหลิว มันเป็นของเก่า
ไม่ใส่ฉัน ใส่ปลาหมึก
อืมอืม
ใส่เทียมมันจะจุดลูก
พี่ว่าไปใส่ไอ้นี่ไหมพริกน้ำปลา <laughs> นี่ค่ะ ทุกคน อันนี้โซนสีฟ้า นี่ค่ะ นี่มีโซฟาด้วยนะคะทุกคน มีโซฟา นี่นะคะ มีหนังสือ มีวิดีโอ แล้วนี่เป็นกระถาง กระถางใส่ กระถางใส่ต้นไม้ นี่นะคะ อันนี้ชุดกาแฟ นี่ค่ะ อันนี้ที่ใส่ชีส นี่ค่ะ เราได้แล้วหนึ่งอัน นี่เราได้อันนี้
อันนี้เขาใช้ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไว้ไปครอบอาหารไหมอ่ะ
เนอะ แมงวันเข้าสิ
อือฮึ
อะไรของเขาเนี่ยเนี่ย
เนี่ย เหมือนที่ใส่ชีสแต่พี่ แต่เอาไปซื้อเวลาเราซื้อเค้กอ่ะ
อ่าฮะ
ได้ไหมอ่ะ เฮ้ย สวยไหมก๊อฟ
เออ
เหมือนเราไปใส่เค้ก
เออใช่ได้
เราหาเรื่องเสียเงิน
ดูแก้วเนี่ย
อืมอืมแก้วสวย นี่ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ
แก้ววิสกี้
เออ นี่ค่ะ อันนี้โซนสีน้ำเงิน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราจะ โอ้ยแต่อันนี้น่ะ นึกถึงตอนถือกลับสิคะ
อันนี้ไม่ได้
อืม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  นี่ค่ะคุณ นี่เราชอบอันนี้
เออน่ารักที่บ้านมีอยู่
แต่ไม่รู้ราคา ดูราคาให้หน่อย เท่าไหร่
ห้าสิบคน
โอเค
สวยนะ
เออ ใส่น้ำ
ตั้ง โต๊ะมันโอเค
อืม นี่ค่ะ แล้วก็ตกกระจก ชุดกระจก สวยอ่ะ ฉันอยากได้
เอาไปดิเอาไป
นึกถึงตอนขนสิคะ นึกถึงตอนขนตอนกลับไปเหนือสิคะ
มีกี่ใบแล้วจ้ะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ สองหมื่น นายสองพัน สองพันเก้าร้อยคน เดี๋ยวว่าโซฟีน นี่นะครับ มีทุกอย่างเหมือนกัน นี่นะคะ
ใส่ไปงานที่ไรอ่ะ ได้ขาวยังงานที่ไรอ่ะ
สวยสวยสวย
บอกล่วงหน้านะ บอกล่วงหน้าเจองานใหม่นะ
นี่มีรองเท้าด้วยนะคะทุกคน รองเท้า มีชุดเดรส
ห้าสิบคนเลยนะสวยนะ
อืม เอามาลอง เอา fitting สิ เฮ้ย สวยอยู่นะ ห้าสิบอือฮึ
ห้าสิบคน มันเป็นหนังไอ้เขาเรียกหนังอะไร
หนังเทียม
หนังเทียม อยู่ที่บ้านนะ มีชุดราตรีก็มี
อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันครับ เราเข้าไปดูก่อน
ชุดราตรีก็มีโอ้เกาะ
สาวๆกำลัง busy
เกาะอกอันนี้มีหางด้วย